ครับคุณแม่ครับ ปัจจุบันเนี่ยคุณแม่ได้เป็นสมาชิกของอะไรไหมฮะของสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรอะไรไหมครับ
กลุ่มเกษตรกรบ้านท่าศาลา
บ้านท่าศาลานะครับเป็นมานานยังแม่กี่ปีแล้ว
ค่ะ เออมันได้
จำได้ไหมเป็นสมาชิกของ
สิบปีแล้วมั้ง
สิบกว่าปีแล้วนะครับ
เออ
แม่กุหลาบที่ปลูกเนี่ยเป็นพันธุ์อะไรครับคุณแม่ครับ
อ๋อมันมีมันมีสองพันมีฮอลแลนด์กับฮังการ่า
ฮอลแลนด์กับฮังการ่า
ค่ะ
อันนี้ล่าสุดเนี่ยได้รับการสนับสนุนอะไรจากกลุ่มเกษตรกรบ้านท่าศาลาไหมครับ
ก็อย่างอื่นยังยังไม่มีได้แต่เราเราได้ยืมเงินไม่มีดอก
อืม
พอครบครบวาระเขาให้เรายืมเราก็ส่งคืน
ครับ จากกลุ่มเกษตรกรบ้านท่าศาลานี้
เออไม่อันนี้ไม่จำได้ว่าไม่มีดอก
นะครับเพื่อ เพื่อช่วยเหลือสมาชิก
ค่ะค่ะพอพอได้น้ำบาดาลแล้วก็ลงปลูกกุหลาบเลย
นะครับ ครับ
<laughs>
ก็คือแต่ว่าใช้ก็รอบเป็นปีต่อปีใช่ไหมแม่แต่เงินกู้ที่ไม่มีดอกนะฮะ
ค่ะ ค่าหมดแล้วค่ะ
ครับผม
ผ่อนไปหมดแล้ว
ครับ คราวนี้แม่เนี่ยจะได้รับความช่วยเหลืออะไรไหมฮะอย่างเช่นในการเพาะปลูกกุหลาบเนี่ยเช่นความรู้จาก กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต่างๆภาคหน่วยงานภาครัฐอะไรอยากให้รับการสนับสนุนด้านใดบ้างเรื่องดินเรื่องอะไรไหมหรือว่าเรื่อง
เออ
นวัตกรรมอะไรในการ ทำแปลงเกษตรหรือเป็นตลาดได้ไหมในการ
เอออันอันนี้อยากให้ช่วยทางการตลาด
การตลาดใช่ไหมครับ
เออเพราะเราทำได้แล้วทีนี้การตลาดยังยังไม่พอ
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
การตลาดปัจจุบันเนี่ยแม่ขายเนี่ยมีพ่อค้าคนกลางมารับใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับแล้วก็มีคู่แข่งอะไรแม่มีมีมีไหมหรือว่าเรามี
โอ้
มีการรวมกลุ่มอะไรกันไหมของ
คือคือเรารวมกลุ่มกับคนที่พาทำ
ปัจจุบันเนี่ย พาทำ
ทางภูเรือเรามันหนาวมันเย็น
ครับแล้ว
อากาศดี
ข้อได้เปรียบของเราเนี่ยคือเป็นสภาพอากาศ
เออเออก็ เออสุภาพสภาพอากาศมันช่วยเราแต่เราก็
ครับ
ลำบากกันนะมันเสียลา ลาน้ำค้าง
อืม มีลาน้ำค้างมีอะไร
เออลาน้ำค้างมันลงโอ้ยวาเลนไทน์ปีนี้ไม่ไม่ได้ตังค์
แสดงว่าตอนนี้ที่อยากได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐหรือว่าภาคต่างๆเอกชนต่างๆที่เขาเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของตลาดนะแม่นะ
ค่ะค่ะ ค่ะตลาด
ตลาดแล้วก็มีเรื่องเชื้อโรคเป็นลาน้ำค้าง
เชื้อโรคเออมันจะเอาอะไรมันสู้
สู้เขาได้บ้าง
เออมันจะสู้มันไหวไหม
อ๋อครับอันนี้อันนี้ขอเก็บรายละเอียดแล้วก็
<laughs> ได้มันไม่ได้กินแล้วมันจะดอกมันจะ ฝ่อเลยนะมันมันจะเบี้ยวอ่ะ
ครับ ครับ
ไอ้ไอ้กาบข้างนี้มันไม่เต็มเลยเนาะ
ครับ
ยางยางมันสวยๆเนี่ยถ้ามันได้กินอันเนี้ยมันจะแป๊บไปเลย
ครับ
ยางเขาตัดทิ้งอ่ะเขาเด็ด
ครับ แล้วอนาคตเนี่ยแม่สอบถามหน่อยว่า เราเนี่ยเกิดอยากรวมกลุ่มอะไรกันไหมขายของให้ให้กลุ่มกลุ่มเกษตรกรหรือว่าสหกรณ์เนี่ยมาช่วยเหลือในการรวมกลุ่มหรือว่าการ เพิ่มการบริการสมาชิกของเราเนี่ยมีไหมเรื่องการรวบรวมหรือว่า อะไรต่างๆเนี่ยอนาคตพูดถึงอนาคตนะ
เออ เออเออถ้าถ้าถ้ามันมีถ้ามันได้มันก็ดีนะ
นะฮะใช่ไหม
ก็ก็เหมือนที่เขายางเขาใช่ไหมเขาเขารวมกลุ่มเขาอะ
ใช่ครับ รวมกลุ่มแล้วก็แต่ว่าอยู่ในกลุ่มเราเนี่ยกลุ่มท่าศาลาเรานี่แหละใช่ไหมเป็นแนวทางเรา
เออเขาได้เขาได้ดีอะเออเขาได้ดีอะเออ อันนี้เรายืนได้แล้วทีนี้ก็อยากได้กลุ่มอะไรถ้าเขาทำได้นะมาช่วยกันเออ
รวมกลุ่มกันสมาชิกที่เราได้ทำกันนะ
เออ
อ๋อโอเคครับ
มันมันจะ การตลาดมันจะง่ายขึ้น
ใช่ครับวันนี้ขอบคุณคุณแม่คำพามากนะครับที่ให้ข้อมูลวันนี้นะครับผมขอบพระคุณครับคุณแม่ครับครับผมสวัสดีครับ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ